กินแล้วแบบอร่อยเวอร์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
งี้เหรอ
มันแบบมันไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่มันก็คือช็อกโกแลตอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นขนมที่แบบไม่ค่อยมีบน shelf ที่ขายในเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่สวัสดีค่ะ คือวันนี้จะเห็นว่ามาแปลกนิดนึงแหละ เพราะว่าวิวไม่ได้จะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ คราวนี้จะพามากินอะไรอร่อยๆอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ คือด้วยความที่ช่วงนี้ว่างมากทริปเที่ยวต่างประเทศคือแบบต้องเทไปก่อนเลย แล้วก็คือไม่อยากออกจากบ้านไปไหนมากด้วยช่วงเนี้ยชีวิตก็เลยจะแบบอยู่แต่บ้านนอนเล่นแล้วก็แบบดูซีรีส์เป็นหลัก ทีเนี้ยเราส่วนตัวแล้วอ่ะจะเป็นคนแบบชอบแบบสั่งขนมหาอะไรแบบกินเล่นมา พอแบบสั่งเยอะเข้าเยอะเข้าก็เลยแบบเฮ้ยไอ้ขนมที่เราแบบสั่งมามันก็เยอะเหมือนกันนี่หว่าก็เลยคิดว่าเออเอามาแบบแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะทีนี้เนี่ยถ้าแบบ เอาแบบทั้งหมดที่เคยกินหรือที่เคยสั่งมามันก็จะเยอะเกินไปไงทีนั้นเราก็เลยแบบตีกรอบมันนิดหนึ่งว่าแบบเอาเป็นแบบขนมรสช็อคโกแลตละกันเนาะซึ่งที่อยู่ตรงเนี้ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยประมาณสิบ สิบกว่าอย่างเนี่ยมันก็มีทางที่เรา สั่งมากินประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีทางที่ยังไม่เคยลองชิมด้วย ก็เดี๋ยวจะมาชิมด้วยกันในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าจะกินคนเดียวเนี่ยมันก็จะแบบแปลกๆเนาะแล้วก็มันก็เยอะมากด้วยไง พอดีว่ามีเพื่อนค่ะนางมาหาเราที่บ้านพอดี ก็เลยจะเอานางเนี่ยมาเป็นเหยื่อร่วมชิมด้วยเลยมาเลย
เย้สวัสดีค่ะพึ่งนะคะ
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าพึ่งก็ว่างมากช่วงนี้
ใช ช่วงนี้นะคะเที่ยวก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ถ้าใครโดนเลื่อนเราคือเพื่อนกันนะคะจำไว้
ใช่เลยมาเดี๋ยวมาลองกินอย่างแรกกันว่าจะเอาอะไรดี อันนี้ไหม
อัน
อันแบบมันเล็กๆเออ
อันนี้ก็ได้
เออคือจะบอกก่อนว่าอ่านไม่ออกนะ <laughs> หลักๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นขนมที่แบบไม่ค่อยมีบน shelf ที่ขายในเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะสั่งออนไลน์มาเนาะก็คือจะอ่านไม่ค่อยออก แล้วก็เรื่องราคาจะจำไม่ค่อยได้เพราะสั่งมาทีละเยอะๆบางทีมันก็เลยลืมว่าชิ้นไหนราคาเท่าไหร่นะ
ซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ใช่สายช็อกโกแลตนะแต่เราแบบ
เออ ใช่
เรากินได้
ลืมบอกว่าพึ่งอ่ะนางอ่ะไม่ใช่สายช็อกโกแลตเลยแต่เราอ่ะเป็นสายช็อกโกแลตก็เลยให้คนที่ไม่ใช่สายช็อกโกแลตอ่ะมาลองชิมขนมช็อกโกแลตดูถ้าอันไหนนางบอกอร่อยก็แสดงว่าน่าจะ
อืม
work จริงอ่ะมาอันแรกอันนี้ ลองชิมเลยมันเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแหละอันเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้อันเล็กๆเขาเขียนว่า chocolate chip cookie with oat ก็คือน่าจะมีแบบไอ้ตัวโอ๊ตที่มันเป็นกรุบๆด้วยลองกินดู
จริงๆหน้าตามันเหมือนแบบเหมือนช็อกโกแลตทั่วไปนะเหมือนแบบเหมือนคุกกี้ทั่วไปอ่ะเราก็มองว่าเออมันก็คุกกี้ทั่วไปแหละ
อืมคุกกี้ช็อกโกแลตทั่วไปแหละ มันอันพอดีคำที่ที่เราชอบ
อืม อร่อยไม่ขม
อืมมันกำลังพอดีคำอ่ะคือมันกินแบบเพลินมากแบบคำหนึ่งอ่ะเข้ากันอ่ะ
อันไหนดี
มาอันที่สองอันนี้ก็คือเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยกินเพราะว่าใน shelf ตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยน่าจะมีเยอะอยู่ แล้วก็เป็นอันหนึ่งที่เราแบบมีติดบ้านไว้ก็เลยเอามาเออ อันนี้ถือเป็นอีกอันหนึ่งที่แนะนำเนาะอันที่สองก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งความนูเทลล่าเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องเรื่องช็อกโกแลตอยู่แล้ว
อันนี้ก็ดี
เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่แบบซื้อติดบ้านไว้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อร่อย
อืม
อันนี้ไหมเพราะอันนี้เราเคยกิน
มา อันนี้อย่างที่สามแล้วนะคะ
หนึบ
ชื่อว่าอ่านว่าอะไรวะ
เอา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 
อะไรสักอย่างแหละ ลองดู ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นเป็นถาดมาเลย มันจะเป็นมันมันเขาเรียกว่าอะไรธัญพืชเหรอ Choco Flake ก็คือเหมือนแบบเป็นธัญพืช เหมือนเป็นคอนเฟลกแบบที่ชุบช็อกโกแลตอะค่ะ แต่แบบช็อกโกแลตแบบข้นๆหนึบๆเลยอะลองกัน อืม
ลองชิมสิ
อันเนี้ยช็อกโกแลตจะหวาน
เราชอบแบบเนี้ยมันหวาน
อืม เพิ่งจะชอบกินหวานเนี่ยเราไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่ อันเนี้ยสำหรับเราถือว่าแบบหวานแต่แบบ กินได้ประมาณชิ้นสองชิ้นแล้วต้องหยุดสำหรับเรานะ
เหมือนที่วิวบอกอ่ะมันเป็นเหมือนคอนเฟกที่เอามาเคลือบช็อคโกแลตอีกทีนึงอ่ะ
อืม
โอ้อันเนี้ยดีเราชอบ
อย่างที่สี่ค่ะอันเนี้ย
บอกแล้ว
เราอยากแนะนำพึ่งมากเลย มันเป็นสิ่งที่แบบเราอะต้องมีไว้ติดบ้านเลย เพราะว่ามัน the best มากสำหรับเรา ก็คือเจ้าอันนี้ อ่านว่าอะไรวะ อ่ะ มันคล้ายๆ โอวาล มา
อะไรนะ เดี๋ยวใครรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
โอโวมาไทย
เป็นสายกินที่กินอย่างเดียวค่ะ
โอเค อันนี้แหละ แต่ว่าอันนี้มันต้องกินกับขนมปังนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตอะมันจะมีความขรุขระอยู่ข้างใน มันจะมีแบบว่าเป็นเหมือนกรึบกรึบแบบอะไรสักอย่าง ซึ่งไอ้ความความอร่อยมันอยู่ไอ้ตรงที่กรึบกรึบเนี่ยแหละ
อันนี้มัน อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
สั่งในเน็ตเอา เพราะว่าเราเราไม่เจอมันใน
อ่ะ
shelf ใน shelf ที่ที่ไทยนะ แต่ว่าถ้าใครเจอตรงไหนบอกมาเลยนะ บอกพิกัดมาเลยว่ามีขายที่ไหนที่ไทย
อร่อย เป็นไงดีไหมอยากชิมบ้างสิ
มันจะมีความแบบ
ขยับมาชิม
กรึบกรึบแบบ
เอานี้เดียว
อันนี้คือต้องมีติดบ้านไว้จริงๆชิมดู มันจะมีกรึบกรึบแบบ
อืม มันมีความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
นะ เออมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ มันคือเม็ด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 แบบมันเหมือนเป็นถั่วหรือมันเป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไร แต่มันดี
ดีมากอ่ะ อือหืออันนี้คือแบบ the best สำหรับเรา
อร่อยดีอันนี้
ต่อกันที่อันที่ห้า
อันนี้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 
จะบอกว่าอันนี้ไม่เคยกินเพิ่งเคยกินปะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน
เราจะมาลองชิมด้วยกัน
อ่าชิมสิ
ถ้าถ้าถ้าอ่านไม่ผิดก็คืออ่านว่าดาอิม ดาอิม จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสั่งขนมมา ข้อเสียของการสั่งขนมที่ประเทศไทยก็คือเวลาส่งไปรษณีย์แล้วเราเป็นช็อกโกแลตก็คือมันจะละลายค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่เราจับดูอ่ะอันเนี้ยอาจจะอาจจะมีความละลายได้เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะหน้าปกเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
เราเหมือนยังไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นไง
อะไรวะเนี่ย นี่คือช็อกโกแลตนะคะ ไม่ใช่แบบเอาดินเหนียวที่ไหนมา เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าถ้าสั่งขนมช็อกโกแลตที่แบบอยู่ประเทศไทย กว่าไปรษณีย์จะส่งมาถึงเราก็จะเป็นสภาพนี้มา
เออ
เออ ได้แล้วก้อนแบบนี้นะคะ อันนี้หวานเกินอะสำหรับเรานะพึ่งก็ว่าหวานไปเนาะขนาดพึ่งชอบกินหวานนะ หวานแบบหวานหวานอะมันก็คือเหมือนแบบว่าพวกถั่วเคลือบช็อกโกแลตอะไรงี้ไหมนี่นี่นี่เขาเขียนว่า milk chocolate with cornflake ก็คือเหมือนแบบว่า เป็นคอนเฟกเคลือบเคลือบช็อกโกแลตนั่นเองแต่มันหวานเนาะ
เพราะว่าเนี้ยหวานไปอ่ะ
เออมันหวานมากเลยอะต่อไปอันที่หกค่ะ นี่อันนี้ Nutella Be Ready นั่นเอง
ซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยปะ
ไม่เห็นที่ไทย
ไม่เห็น
มันก็จะมาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกรักเราอันใหม่เลย เพราะว่ากินแล้วแบบอร่อยเวอร์ ออกมามันจะเป็นแบบนี้ แท่งแบบนี้ อือหือคือข้างในเนื้อช็อกโกแลตแบบแน่นมาก แล้วก็แบบข้นอ่ะ อืม
อื
ดูช็อกโกแลตข้างในดิ
ม
อืมนี่คือช็อกโกแลตด้านในแบบ อือหือ
วันนี้ก็ดี
แล้วก็คือแบบไอ้ตัวข้างนอกเวเฟอร์ข้างนอกมันกรอบมากเลยมันเข้ากันอะ
อืม
อร่อยอันเนี้ย
ไส้เยอะมากอ่ะ
อืมไส้แบบแน่นมากอะ
แน่นอ่ะ คือมันจะเป็น layer อย่างเงี้ยแล้วมันเต็มแบบเต็มทุกลูกตรงข้อต่ออะไรเงี้ยคือมันเต็มหมดเลยนะมันไม่แบบอืม
อืม มันไม่กลวงใช่มันไม่กลวงข้างในนะมันแน่นช็อกโกแลตแบบแน่นมาก
อืม อืมดีดีอ่ะ
มาต่อกันที่อันที่เจ็ดค่ะป๊อปคอร์นรส dark chocolate ค่ะซึ่งเป็นป๊อปคอร์นถ้าถ้าเราจำไม่ผิดนะมันจะเป็นของมาเลเซียเรากินบ่อยยี่ห้อเนี้ยเพราะว่ามันมีหลายรสมากมีทั้งรสแบบว่ารสชีสเค็มรสไข่เค็มก็มีรสบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่คลิปนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับช็อกโกแลตเนาะเราก็เลยเอารส dark chocolate มาความ dark chocolate ค่ะด้านในก็จะเป็นแบบนี้
เป็นไง
ก็ ก็คือป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลต <laughs> มันมันก็กินเพลินๆเนี่ยเนี่ยหยิบไม่หยุดละด้วยความเป็นป๊อปคอร์นอะที่ใครๆก็รู้ว่าพอเริ่มกินแล้วมันก็จะไม่หยุด เนาะ
แสดงว่ารสชาติอื่นอ่ะต้องดีต้องอร่อย
ดีเคยกินอันที่มันเป็นชีสเค็มหรืออะไรสักอย่างดีอร่อยลองไปดูมีแบบ
อืม
มีเป็นสิบรสอะเกินสิบอะแต่เราจำรสชาติทั้งหมดไม่ได้ค่ะลองไปหาดูเนาะอันนี้ต่อกันที่อันที่
แปดเก้าฮัลโหลแปดอ่ะ
อันที่แปด อันที่แปดเอาอันนี้แล้วกันยี่ห้อนี้อีกแล้วค่ะคือจะบอกว่าพอเรากินไอ้อันเนี้ยแล้วอร่อยแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากหาขนมยี่ห้อเนี้ยมากินอีกก็เลยเอาวะลองดูก็จะเป็นห่อแบบนี้ snack แบบเวเฟอร์
เออคล้ายๆแบบที่มันเป็น พวกเป็นธัญพืชอะที่มันแบบเป็นแบบพวก
เนี่ย เออเออ
healthy พวกแบบอ่า
ใช่แต่ว่าเคลือบช็อกโกแลตไปด้วยไง
อืม
โอเค อันนี้ก็แบบ
โอ้โห
อร่อย
ใหญ่อะ
อืมแต่มันอันใหญ่จริงๆนะตอนเช้าใครแบบกินกับนมอ่ะน่าจะกำลังดีเลยอันเนี้ยแบบกำลัง work เลยรสชาติก็จะคล้ายๆอันเนี้ยแหละ
อืม
ก็ได้อยู่มันไม่หวานเกินอย่างที่บอกว่ากินกับนมจืดตอนเช้าอะไรเงี้ยน่าจะพอดีอันเนี้ยค่ะแล้วแบบอยู่ท้องด้วยอันเนี้ยต่อไปอันที่เก้าแล้ว
อืม
เอา basic ละกันที่คือ KitKat คือจะบอกว่าส่วนตัวเราอะชอบกิน KitKat มากไอ้ KitKat สีแดงๆที่เห็นในแบบซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานั่นแหละ
อ๋อ เออเออใช่ใช่อ่าเราก็ชอบ
เป็นคนชอบกิน KitKat มากเวอร์เพราะฉะนั้นเวลาแบบ เจอ KitKat แบบที่ญี่ปุ่นหรือแบบรสชาติอื่นอ่ะก็กินแต่ว่าจะมารีวิวทั้งทีจะเอาไอ้ไอ้ KitKat สีแดงมามันก็ใช่เรื่องไงแต่ว่าเราก็ต้องคุมโทนความช็อกโกแลตเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกเอา
อืม
รส dark chocolate มาค่ะซึ่งอย่างที่พึ่งบอกพึ่งอ่ะไม่ค่อยชอบกิน dark chocolate ที่ขมขม
ใช่ เรารู้สึกว่าบางอันนะมันขมจนมันเปรี้ยวอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้พึ่งชิมอันนี้ดูแล้วกันว่ามันแบบโอเคไหมอันนี้ก็ต้องลุ้นอีกเพราะว่า ส่งไปรษณีย์มาอีกแล้ว
อืม
ยังยังได้รูปทรงอยู่แต่ว่าก็เกือบไปแล้วล่ะ
อ่ะอ่ะ
อันนี้ให้คนที่แบบไม่ชอบกินลองกินดู โดยส่วนตัวคิดว่าไอ้สีแดงที่อยู่ในเซเว่นหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราก็ก็โอเคแล้วอะไม่แบบอันนี้ก็แบบว่าอันนี้ค่ะแบบลองลองมาสรรหาแบบไปเรื่อย
อืม อืม ใช่ใช่ มัน จริงๆอ่ะ มันคล้ายๆกันนะแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนมันกับมันจะรสชาติแบบเข้มเข้มข้นขึ้นไปอีกอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่อีกรสชาติที่แนะนำแล้วก็ที่ฮิตกันมากๆก็คือรสชาเขียวเนาะซึ่งทุกคนอ่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้กินแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่จะมารีวิวช็อกโกแลตก็เลยหยิบอันนี้ขึ้นมาเป็นอีกอีกหนึ่งขนมที่เราชอบค่ะมาอันสุดท้ายท้ายสุดอันที่สิบ
อยากกินอันนี้อ่ะ
อันเนี้ยเป็นนมพรีเมียมของทางมาเลค่ะ คือเราเห็นหลายคนกินแล้วเขาบอกว่าอร่อยแล้วก็เลยลองสั่งมากินบ้างเนาะ รู้สึกว่าจริงๆอะค่ะเขาจะมีหลายรสชาติเนาะ
อ่าอันนี้จะเป็น
อัน อันนี้เป็นลาเต้แต่ว่าเราจะไม่ชิมลาเต้ไงเพราะว่าเราจะคุมโทนช็อกโกแลตเนาะอย่างที่บอกเราจะมาชิมรสช็อกโกแลตกัน
ลาเต้
อันนี้ไม่ได้แช่เย็นไว้อะไม่รู้เป็นไงบ้าง อืม อืม อ่ะ
อืม
มันจะมีกลิ่นกลิ่น
เออ อุ้ยถ้าแช่เย็นอร่อยมากแน่นอนแบบ
มันมันคืออะไรวะมันคือกลิ่นของของอะไรวะ กลิ่นของถั่วเหรอ
มัน
คือมันไม่
มันแบบมันไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่มันก็คือช็อกโกแลตอะ
มันมี เดี๋ยวนะอ่านก่อนว่าเอาละอ่านไม่ออก
<laughs>
มันคือ Premium Chocolate Milk Protein High in Calcium
แล้วเหมือนมันผสมอัลมอนด์หรืออะไรเข้าไปสักอย่างปะ
เออเหมือนเป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์
มันนัวนัว มันแบบ มันเหมือนนมอัลมอนด์แล้วมันใส่ช็อกโกแลตเข้าไปอ่ะมันแบบมันนัวนัว
ใช่มันไม่ได้ช็อกโกแลตจ๋ามันมีมันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะ
เออ แต่มันมีความนัว
ใช่ใช่มันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะ
เอออันนี้ดีอ่ะนัวนัวนิดนึงอ่ะไม่หวานมากคือเราว่าเราสามารถกินมันได้
อืม
ได้หมดอ่ะ
อืมใช่
เออเออ
จบแล้วใช่ไหมสิบอย่างให้เพิ่งลองเลือกว่าจากคนที่แบบไม่ใช่สายช็อกโกแลตเลยให้เขาลองเลือกดูว่าอันไหนคือแบบ เขาชอบที่แบบมาชิมวันนี้ชอบอันไหนมากที่สุด
จริงๆอ่ะเราชอบทุกอันนะแต่ว่าคือทุกอันอ่ะมันหวานหมดบอกแล้วว่าตั้งแต่แรกว่าเราอ่ะเป็นคนชอบกินหวานแต่หวานไปเราก็ไม่ไหวแต่ถามว่าถ้าชอบอันไหนสุดๆเราชอบอันนี้
เออ อันนี้
อันเนี้ย
ก็คือ
อันที่มากินกับขนมปังอ่ะเราว่า
ที่ที่มันเป็น the best ของเราเหมือนกันเพราะว่าถ้าให้เราเลือกอะเราก็เลือกอันนี้เหมือนกันเว้ย
เออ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 เราเราว่ามันดี ใช่ มันดีอ่ะเออ
เออคือแบบต้องต้องไปลองเองสำหรับไอ้เจ้าเจ้าอันเนี้ยเนาะเพราะว่ามันมันกรึบมันแบบ
เออเออไปลองไปลอง
มันมันดีกว่าการเอาเอานมมาราดขนมปังเฉยๆที่เรากินทั่วไปอ่ะพอมันได้อันนี้แล้วมัน
เออเออ <laughs> หรือ เออ
แล้วมันแบบไม่ไม่อยากกินนมราดขนมปังธรรมดาแล้วอ่ะใช่
มันแบบมันเพิ่มความแบบความกรึบกรึบเข้าไปนิดนึงอ่ะมันจะแบบ
ใช่ อร่อยมาก
ฉีกจากความกินแบบขนมปังทานมธรรมดาไปเลยอ่ะอันเนี้ยต้องลอง
ใช่อันนี้ ถือว่าอันนี้เป็น the best สำหรับเราทั้งคู่เลยละกันเนาะ
ดีดีอันนี้ดี
จบแล้วกับการรีวิวขนมช็อกโกแลตสิบอย่างค่ะ
อิ่มแล้วอร่อยมาก
ใช่จริงๆกินถ้ากินกันหมดทีเดียวเนี่ยถือว่าหนักอยู่เหมือนกันเนาะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปชิมอะไรอร่อยๆอีกเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะไปก่อน
บ๊ายบาย